ทั่วโลกจับตาช่องแคบฮอร์มุสเส้นทางขนส่งน้ำมันราวหนึ่งในห้าของโลก ตอนนี้นะครับตลาดพลังงานทั่วโลกก็ล้วนแต่จับตาความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการเดินเรือผ่านช่องแคบฮอร์มุสที่อาจจะถูกปิดลงนะครับ ซึ่งหมายความว่าอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบทั่วโลกเนี่ยพุ่งสูงขึ้น ช่องแคบฮอร์มุสนะครับเป็นช่องแคบที่อยู่ระหว่างอ่าวโอมานและก็อ่าวเปอร์เซีย เป็นทางออกสู่มหาสมุทรเพียงทางเดียวนะครับของกลุ่มประเทศที่ผลิตปิโตรเลียมในอ่าวเปอร์เซีย เช่นซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ คูเวต เป็นต้น โดยช่องแคบฮอร์มุสนะครับเป็นลักษณะเป็นช่องแคบที่เป็นตัว V คว่ำ ส่วนที่แคบที่สุดจะมีความกว้างเพียง สามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น จุดนี้นะครับเป็นทางผ่านสำคัญของการขนส่งน้ำมันถึง หนึ่งในห้า ของโลก และยังเป็นเส้นทางที่สำคัญในการขนส่งแก๊ส แอล เอ็น จี ถึง หนึ่งในสี่ ของโลกเลยทีเดียว หากช่องแคบฮอร์มุสถูกปิดลงนะครับ อาจจะส่งผลต่อประเทศไทย ที่เป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันดิบจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นหลัก ทำให้ไทยต้องแบกรับต้นทุนทางพลังงานอย่างมหาศาล ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ ช่องแคบฮอร์มุสมีโอกาสที่จะถูกปิดไหมนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ